สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาดูบอนไซมะพร้าวที่แกะสลักรูปช้างไว้นะครับ ตอนนี้เริ่มมีงอกขึ้นมาแล้ว มีหน่อขึ้นมาแล้ว นี่รากกำลังออกเต็มเลยครับ นี่รูปช้างอย่างนี้นะครับ ซึ่งลูกนี้ผมก็แกะไว้ เมื่อเดือนที่แล้วนะครับ ตอนนั้นยังไม่มีหน่อออกมานะ ก็มีเล็กๆ พอเห็นว่าเป็นหน่อขาวๆด้านใน ซึ่งก็ได้เดือนหนึ่งพอดีครับ จากหน่อขาวๆ ตอนนี้ก็เริ่ม หน่อเขาเริ่มยาวแล้วครับ นี่ครับ เริ่มงอก อันนี้อาจจะไม่ชัดนะครับ เพราะว่าแดด ซึ่ง ก็ดูแล้วก็ ก็น่าจะออกด้านนี่ฮะด้านขวา ก็จะให้หน่อเขาโตขึ้นมาลอดลอดช่องขาของเขาขึ้นมานะครับ แล้วก็จะเอาลงกระถาง ไว้แบบนี้ก่อน ซึ่งวันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับ ก็เอามาให้ ดูกันว่าที่แกะสลักรูปช้างไว้นี่หน่อออกมาจริงหรือเปล่า ก็ ส่วนมากก็ ถ้ามันยังมีน้ำอยู่ด้านในนะครับ ก็จะงอก อ่าก็จะงอกทุกลูกนะครับที่แกะ เนี่ยฮะ เป็นรูปช้าง ซึ่งต่อไปก็ จะนำเขาไว้แช่น้ำไว้นะ เพื่อว่าจะเอาไว้ ตรงนี้ก็จะ เอาขุยมะพร้าวหรือว่า ใช้ดินนะมาวางไว้ก่อน เพื่อจะให้รากเขาเดินลงไปด้านล่าง ก็จะจัดทรงให้อยู่ลักษณะแบบนี้นะ เอียงๆหน่อยนะครับ เพราะว่าก็ยังไม่เอาวางไว้ แบบเต็มๆก็รอให้เขา มีรากมีอะไรโตมันแล้วก็จัดทรงไปเรื่อยนะครับ รากเขาก็จะงอก แล้วก็จะค่อยๆงอขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็เอาวางไว้แบบนี้ก่อน อ่า นี่นะครับคือบอนไซ มะพร้าวรูปช้างนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ติดตาม ผมจะอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับ ว่าเขาจะโตขึ้นขนาดไหน สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ